ໂອເຄ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ວັນນີ້ກໍພົບກັບຊ່ອງການ เอ็ก เค Channel เมืองเฟือง วันนี้จะพาทุกคนมาเล่น ຫາດຜາຕື້ງເນາະ ຫາດຜາຕື້ງ ເມືອງເຟືອງ ไปทุกคน มาเบิ่งกัน นี่เตรียมเครื่องมาเล่นน้ำแล้วก็ มาเข้าพร้อมเนาะมา รถก็มีคนมาเล่นหลายเบิ่ง
ເຂົ້າ ລົງລຸ່ມບໍ່
ไปแล้ว
ຂຶ້ນເທິງ
ไปแล้วยังไปถามเขาบอก ตู้ยังว่างบ่
ລົງລຸ່ມນະຄັກນະ
อันนี้เลยว่ะเด้
ນີ້ວ່າງວ່າງວ່າງລຸ່ມວ່າງ
มันฮ้อนได้
ຮ້ອນ
เฮ้ทุกคนเบิ่งมาฮอดแคมน้ำเย็นๆ อ่าจะมี โอ้สิวเกิน นี่มีกี่เข้าเย็นมากเลย เย็นปะ
ເຢັນ
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็เปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยเนาะ นี่ เปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยนี่เตรียมรีดน้ำกัน ข้าวหอม ข้าวหอม หอม รีดน้ำเหรอ เดี๋ยวไปโลดโดดน้ำกันทุกคน ໄປທີ່ຖ້ວຍซ่อนปลา พุงเพลงบ่ได้มันไหล มันไหล <laughs> เล่นน้ำเด้อเล่นน้ำโตยังโตยัง
บ่คนตุ้ยแล้วบ่เอา
ยับไปไกลๆพุ่นจากจอยนะ ซ่อนปลาซ่อนปลาวะมามาซ่อนปลามาอืมใครเล่นน้ำเย็นๆโม่โม่จะน้อยเขาไหลไหลลงไปลุ่มหมดบ่พูดนะไหลไหลลงไปลุ่มหมด
ได้ได้ได้
สาว
สาวน้อย
สาวน้อยสาวน้อยเอาไว้ก็ได้เอายืนรวมในถ่ายรูปนะยืนรวมกันที่ถ่ายรูปเด้อถ่ายรูปมึงงามเด้ออ่าบรรยากาศโคตรดีเอานี่ซ่อนปลาโอเคไปจะได้ก่อน <laughs>
มันจะไปร้อนน้ำแห้งกว่านี้เนาะร้อนกว่าน้ำกว่านี้เขาเอา
ได้ปลาหิน โอ้น้ำโคตรแห้งเลย ย่อก่อน
น้ำ น้ำแห้งแห้ง บ่เลิกแต่แห้งเด้อเจ้า
แม่นใช่ปะ
อันนี้เหรอ
อืม
อืมอยู่นะจะเห็น เป็นนมส้ม แต่ว่ามีสมุนไพรสมุนไพรแล้วหอมๆ
เบี้ยแม่
กับอันนี้ไหม แซ่บแซ่บอ่ะ
แซ่บ
แซ่บหรือหวาน
แซ่บ
อืมธรรมดาแต่บ่ บ่เข้าใจแล้วแหละ
ชิมมึงเด้อ
อยู่ลุ่มมีปลา
อืม
อยู่ลุ่มมันนะลุ่มมันนะเขาเชียว
อืม
อยู่ลุ่มมันนะ
ส้มหวานส้มหวานดีแล้วเนี่ย
อยู่แถวไก่หัวไป
กินตำเด้อ
เดี๋ยวพวกเด็กน้อยยังที่แปลปลานี่นะเอาเอาแล้วจะซ่อนเอามาเด้อมาเด้อ
กินตำเด้อ
จ้า
เออแซ่บอยู่ได้นี่เนาะ ออก ออกส้มหวานหวาน
เอากิน
อืม
แต่มันกินบ่ได้ นะ ไม่เผ็ดจ้ะ
หายใจกินบ่ได้ป่ะ
กินมันจะบ่กิน
บ่เผ็ด
คิดว่ากินส้มบ่ได้
มันเล่าซื่อๆ เอ็มเล่าเอ็มก็ให้กินต้องไม่เกลือ
เมจี้บุรินน้ำอ่ะ อืมมามาน้ำบุรินน้ำ บุ่มก็ยังไม่ได้ลงว่ะ
มันทำเป็นโมแม่
มันไม่ลงอีบุม กระบุมว่าสบาย
ดีแล้วอาเจ็บท้องยังวะ
ไม่น่าจะเจ็บท้องนี่นะ
อันนั้นมันตามเป็นอย่างก่อตามเพื่อกันมา
คือกัน
มา แล้วตัวนั้นเป็นตาแซ่บกันเลย
พกเดียวกันเลยเนี่ย ผู้กินก็กินผู้เล่นก็เล่น
อุ้ยเอาเอาเอาจานให้น้องแน่
เข้ามาแล้วแม่
ตัก
ตัวใดแซ่บละรสชาติรสชาติเดียวกันวะ
โอ้แซ่บแซ่บ
เนี่ยเนี่ยมันก็ไปแล้วเนี่ยยากเลย
แต่แซ่บแท้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอกว่ากัน
แบ่งใส่จานมาหนึ่ง
พอลูกบ่มีพ่อมีแม่นี่นะ
ได้ละตอนนี้ใส่ ได้ละ
ให้เขาเอาตัวนี้เลยนะ เอานี้เลยไปเอาไปเลยไป บาย
อันนี้ใส่หน่อยหนึง
พอแล้วพอแล้ว
โอเค บริการเสิร์ฟอาหาร
เที่ยมาแล้ว
บริการเสิร์ฟอาหารน้ำน้ำนะ
เฮียมาแล้วเฮียมาแล้ว
คอยเด้อ
ไม่ยังไง
ตามมือเก้า กินอาหารในน้ำ ชิมมากอันนี้ได้ กินอันนึงนะ
แซ่บแซ่บ มื้อนี่แหละ แม่เพื่อนยูทูบ
อืม
อยู่ในนี่แม่นแม่ใหญ่จันทา อันนี้แม่ใหญ่สี
กูละไม่ใช่สินะ
แม่ใหญ่ลี่ อันนี้แม่ใหญ่งะ แก้มนะ
เออเออนั่นนั่น นั่นจะเพื่อนเขานี้
น้ำขึ้นก้อนเด้อ
กินอะไรกินน้ำกินข้าวกินน้ำกิน แซ่บนะลิ้นน้ำแล้วกินไปน้ำมีโต๊ะมาตั้งใส่ข้าง แห้งแน่ มากินเมื่อละเอาจิเก็บให้ มานี่ก็ได้
ยังอีกล่ะ นี่มันพุ่งสิอีก อยู่ดูมูนะ
ได้จากโต คนเหยียบไปเหยียบมาอยู่
ไหนลองซ้อนดู
คุณนะไปไป ลองไปลุ่มมันไปปลาไหลได้
อยู่บนไหน
เดี๋ยวมึงซ้อนดูลองซ้อนเข้าไปเลยเบ้ง เฮ้ยพูดสองตัวนะ ตัวมันง่ายนี่
ได้ปลาตัวบักง่ายซ้ำนิ้วก้อยอ่ะ
ปูนี่มาต่ำกินแซ่บเอ้ย
กินนะ
อ่าอยู่นี่เนี่ยจ้ะ
ได้กระปู
โอ้อันนี้ป่าเลยนะ
ปลายังนี่
ป่าน
อุ้ยมันจิกัดป่าตาย
มันจะกัดปลาตาย
ซี่ตัวคนนี้
เออตัวนี้เป็นแต่แซ่บนะ ตัวนี้แซ่บนะ
มันขาวเนาะ
โง่ป่ามันขาวเนี่ย เอ๊ะ
มีตรงน้ำ
ปันซับออกไหม ปลาขับของปลาขับของปลาขับของ
โอ้ยปวดปลาแล้วเนาะ
เอ๊ะทักทายเลย
วันแหวันแห เอาลงลุ่มมันเองไหมเนาะมันบ่ไหลฮะ
ที่ปีที่เอ้ยอย่างก่อน น้ำไหลลุกพวกมันจะมี
บ้านตื้นโพดลงเลิกหน่อยนึง ถ่ายบ่ โอ้ยง่ายกับอันนี้ละ
เหงาแล้วจะไหนก็ปล่อยคือ
นี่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 เออ โอ้ย
โอ้
ที่มันยาวปั่นอย่างเนาะ
ไปงมแม่ไปงมแม่ บ่ร้อนนั่น
มันเรื่องนี่นี่นี่ป่าเนี่ยงูเงาเงามาไปนี่ล่ะ
งูเงางูเงา งูที่นั่น
ไปแล้ว
เด็กมาเลย แล้วก็ปล่อยคืนนะตั้งอยากเล่นคืนนี้นะเบิ่งนี่
อ๋อสัมผัสมือเนี่ย
เป็นบ่นี่
โอ้ย
ตัวชายตัวนึงแท้แท้มันไง
ก็ติดแต่ตื้นแหละ
เอาพึ่งมานะแม่
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะทุกคน ตอนเที่ยว หาดผาตึ้ง หาดผาตึ้งเนาะ ก็ยังมีซ้ำนี่แหละคลิปนี้ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์ subscribe ให้แน่ โอเค บาย